สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MyroGaming นะครับ วันนี้นะครับนัทก็จะมาอธิบายนะครับบั๊กเกี่ยวกับ Rogue ในซีซั่นสองนะครับ ซึ่งมันจะเป็นบั๊กที่ทำให้เราสามารถที่จะทำ damage ได้เหมือนกับสูงมากๆนะครับ ถ้าไม่มีบั๊กนี้นะครับ เรียกได้ว่า Rogue ในซีซั่นนี้อาจจะไม่เกิดเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งบั๊กในซีซั่นนี้ที่นัทจะมาพูดถึงก็คือเป็น Tribal Will นะครับ กับไอตัว Condemnation นะครับ แล้วก็ตัว Combo Point นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเคยเล่น Rogue นะครับ เพื่อนๆน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับว่า Combo Point ของเราเนี่ยจะสูงสุดอยู่แค่ สาม นั่นเองนะครับ รวมถึง combo อะไรต่างๆ นั่นเองนะ เราจะได้แค่ สาม อันเท่านั้นนะครับ ซึ่งบั๊กเนี่ยจะทำให้ Rogue เนี่ยสามารถที่จะตีแรงมากๆนะครับ ณ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะเห็นนะครับว่าตอนนี้นัทมี combo point แค่ สาม อันนั่นเองนะครับ ถ้านัทใส่ Tribal Will ไปนะครับ combo point นัทจาก สาม จะกลายเป็น สิบหก ทันทีนะครับ และถ้าสมมตินัทเล่น Condemnation ใช่ไหมครับ มันจะทำให้นัทเนี่ย เวลานัทกดแบบเหมือนกับไอ้ Basic Skill ไม่ว่าจะเป็น Puncture หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะทำให้เหมือนผมอะสามารถที่จะ fill Combo Point ได้เร็วมากๆนั่นเอง และยิ่ง Combo Point เราเยอะนะครับ มันจะทำให้เหมือนกับเราวิ่งเร็ว ตีแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ จึงทำให้เป็นเหตุผลว่าทำไม Rogue สาย Twisting Blade อะตีแรงมากๆนะตอนนี้นะครับ ถ้าไม่มีบั๊กนี้นะครับ เรียกได้ว่า Rogue ในซีซั่นนี้อาจจะไม่เกิดเลยก็ได้นะครับอ่ะอันนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาลองไปทำดูนะครับ และ key หลักๆ ในการที่ถ้าเพื่อนๆเล่น Rogue นะครับ และเพื่อนๆอยากจะตีแรงๆ ตีแรงๆเลยนะครับ อยากจะเล่นเหมือนกับสาย combo ตีแรงๆเลย combo กับ Condemnation นะครับ เราจะโฟกัสไปอยู่ที่ สอง จุดนะครับ ก็คือเป็นเอฟเฟกเหมือนกับ you deal สี่สิบเปอร์เซ็นต์ increase damage นะครับ แล้วก็ damage นะครับ แล้วก็ลองลงมา หรือ สาม อันเนี่ยหลักๆ ก็คือเป็นเหมือนกับ Special Effect ของ Unique ของ Tribal Will นะครับ แล้วก็ Bonus Damage นะครับ แต่ Bonus Damage เนี่ยมันบวกไปมันมันเป็นเหมือนกับ stat บวกเนาะนัดก็เอาไม่ต้องเอาเยอะมากก็ได้ครับ เอาเกิน ยี่สิบ ก็ถือว่าดีละ แต่อันที่เราต้องโฟกัสก็คือ maximum resource นั่นเองนะครับ ยิ่งเพื่อนๆมีเยอะนะครับ บวก ยี่สิบ เพื่อนๆสามารถที่จะ max combo point ได้สูงสุดถึงบวก ยี่สิบสอง อันเลยทีเดียวนะฮะอ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบั๊กแล้วก็จะเรียกว่าเป็นทิปหรือ trick เล็ก ๆ น้อยๆของ Rogue ในซีซั่นนี้ก็ว่าได้นะครับ ซึ่งถ้าพูดง่ายๆนะครับ Rogue นะตอนนี้ที่สามารถที่จะฆ่าบอสได้น่าจะมีอยู่แค่ สอง สายนะครับ ก็คือสาย Overpower แล้วก็อีกสายหนึ่งก็คือเป็นสาย Twisting Blade นะครับ Poison นั่นเองมีแค่ สอง สายนี้จริงๆนะอ่ะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม